ตอนโรคไข้เลือดออกเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อพูดถึงโรคไข้เลือดออก หลายคนอาจจะสงสัยว่าโรคไข้เลือดออกเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเป็นแล้วจะมีอันตรายถึงชีวิตหรือไม่ และเราสามารถป้องกันไม่ให้เป็นโรคนี้ได้อย่างไร เราไปพบกับคำตอบของเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ โรคไข้เลือดออกเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าไวรัสเดงกี มียุงลายเป็นพาหะนำเชื้อ มีแหล่งเพาะพันธุ์ในแอ่งน้ำและภาชนะใส่น้ำต่างๆ ที่ใส สะอาด และนิ่ง เช่นกระป๋อง กะลา ยางรถยนต์ แจกันดอกไม้ จานรองขาตู้กับข้าว โอ่งน้ำกินน้ำใช้ บ่อซีเมนต์ อ่างบัว ยุงลายจะวางไข่ในทุกช่วงฤดู โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ในแต่ละครั้ง ยุงลายจะวางไข่จำนวนมาก คือ 50-100 ฟอง และมีวงจรการเติบโตเป็นยุงในช่วงระยะสั้น คือประมาณ 10 วัน โดยในช่วง 2-3 วันแรก ไข่ยุงลายจะฟักตัวเป็นลูกน้ำ จากนั้น 4-5 วัน ลูกน้ำจะกลายเป็นลูกน้ำตัวแก่ หรือที่เรียกว่าตัวโม่ง และหากปล่อยเอาไว้ 1-2 วัน ตัวโม่งจะกลายเป็นยุงลายตัวเมียตัวเต็มวัย ซึ่งพร้อมจะบินออกไปกัดและดูดเลือดคน ยุงลายตัวเมียตัวเต็มวัยจะบินออกไปกัดและดูดเลือดคนในเวลากลางวัน และเมื่อออกไปกัดและดูดเลือดคนป่วยที่มีเชื้อไวรัสไข้เลือดออกแล้ว เชื้อไวรัสไข้เลือดออกจะอาศัยอยู่ในตัวยุงลายตลอดอายุของยุงลาย คือประมาณ 45-60 วัน ซึ่งหากยุงลายบินไปกัดคนปกติ และปล่อยเชื้อไวรัสไข้เลือดออกเข้าสู่คน คนที่ถูกกัดจะได้รับเชื้อไข้เลือดออก และเป็นโรคไข้เลือดออกต่อไปค่ะ อันตรายร้ายแรงของโรคไข้เลือดออกก็คือ หากรักษาไม่ทันอาจทำให้เสียชีวิตได้ เพื่อช่วยกันขจัดปัญหาโรคไข้เลือดออกให้หมดไป ทุกคนต้องช่วยกันกำจัดยุงลายไม่ให้มีโอกาสแพร่พันธุ์ต่อไปนะคะ โดยการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ซึ่งจะทำได้ง่ายกว่าการกำจัดยุงลายตัวเต็มวัยที่บินได้ ด้วยการคว่ำ ฝัง หรือเผาภาชนะที่สามารถขังน้ำได้ เช่นกระป๋อง กะลา ยางรถยนต์ หรือจะนำยางรถยนต์เก่ามาดัดแปลงเป็นเครื่องใช้อื่นๆที่มีประโยชน์ เช่นเก้าอี้ กระถางต้นไม้ ฐานเสา เปลี่ยนน้ำแจกันดอกไม้ ภาชนะใส่พลูด่าง จานรองขาตู้กับข้าวทุก 7 วัน หรือจะใส่เกลือ น้ำส้มสายชู ผงซักฟอกในจานรองขาตู้กับข้าว ปิดฝาภาชนะโอ่งน้ำกินน้ำใช้ ใส่ทรายกำจัดลูกน้ำในโอ่งน้ำใช้ทุก 3 เดือน ใส่ปลาหางนกยูงในอ่างบัว เท่านี้ทุกคนในบ้านก็จะปลอดภัยจากลูกน้ำยุงลายแล้วล่ะค่ะ หยุดการแพร่กระจายโรคไข้เลือดออก โดยการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทุก 7 วัน กรมควบคุมโรคห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี